สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผมTW และวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียนภาคที่ 2 กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่จะรับชมเชื่อมือไปกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ 69like.com แอปนี้มี stream สาวสวย ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำสามารถเข้าไปคุย หรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอะสมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีด้วยนะครับ 69like.com หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่ อิปโป้ป้องกันหมัดได้และสวนกลับไปด้วยเดมซี่โล หมัดอิปโป้ยังคงหนักเหมือนเดิม อิปโป้ชะงักหยุดไป นี่เป็นจังหวะของคู่ชกแล้ว จู่ๆคู่ชกก็หน้าทิ่มลงไป และนี่คือการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ของอิปโป้หลังจากป้องกันแชมป์ได้อิปโป้ก็ใช้ชีวิตตามเดิม ช่วยแม่ทำงาน ยกของทุกคนเอาแต่เรียกว่าแชมเปี้ยน ตัวอิปโป้เองไม่ค่อยชินเท่าไหร่ที่ยิมของตาแกอิปโป้ซ้อมเหมือนเดิมทากามุระก็เตรียมตัวชก ที่ยิมคึกคักมากยังงีดีใจที่เป็นแบบนั้น แต่ตาแก่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย แต่แก่ยังคงเข้มงวดเหมือนเดิม ความพยายาม แค่นี้มันยังไม่พอ ยางิและชิโนดะต้องฝึกทุกคนให้หนักกว่านี้ ที่ห้องน้ำอาโอกิถามอิปโป้เรื่องคุมิจัง อาโอกิคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่อิปโป้จะไปสารภาพรัก ส่วนตัวอาโอกิก็กำลังหวานแหววเลย ภาพอิปโป้กับคุมิจังยืนกอดกันที่ริมหาดก็ลอยมา แต่นั่นเป็นเพียงแค่จินตนาการเท่านั้น เพราะยังมีพี่ชายอย่างชิบะดักไว้อยู่ หลังจากพูดเสร็จอิปโป้ก็โดนแกล้งทันที ชิมุระเตรียมเก็บของไปลงนวมให้มิยาตะ เพราะมิยาตะกำลังจะชกชิงแชมป์ OBPS อิปโป้ที่ได้ยินก็ดีใจ เพราะอิปโป้เป็นแฟนมวยมิยาตะ ระหว่างที่อิปโป้เดินกลับบ้าน เจ้าหมาที่ชื่อว่าโปวิ่งมา อิปโป้หันไปเห็นต้นไม้ในตอนแรก เขาต่อยเก็บใบไม้อีกครั้ง มันทำให้เขานึกถึงเรื่องที่ผ่านมา ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ด้านมิยาตะตอนนี้ก็ซ้อมเสร็จ ชิมุระตกใจที่มิยาตะแรงน้อยขนาดนี้ ชิมุระแอบดีใจว่าตัวเองเก่งขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมิยาตะไปชกต่างประเทศมา 11 ไฟต์แต่ละไฟต์แทบไม่ได้พักเลย ได้ทำให้น้ำหนักตัวมิยาตะลดลงมาที่รุ่นเฟเธอร์เวท ชิมุระคิดว่ามิยาตะสามารถชกระดับโลกได้สบายๆ แต่ตัวมิยาตะไม่ไป เพราะเขาอยากจะชกกับอิปโป้ คู่ชกของมิยาตะตอนนี้คืออานี่หมัดเด็ดคือฮุกจระเข้ด้านอานี่ก็ลงนวมน็อกไปอีกคนแล้ว นักข่าวมาดูเต็มไปหมด ทุกอย่างดีหมด เว้นแต่ผู้จัดการของอานี่มันปากแซบมาก ดูถูกนักมวยญี่ปุ่นทุกคน ผู้จัดการบอกว่าอานี่ได้ท่าใหม่คือ buddy cross ฟูจิเอาเรื่อง buddy cross มาคุยกับแก๊งหมาวัด อาโอกิพยายามโชว์ช่ำแต่ก็มั่วเฉยๆ ทากามุระบอกว่าถ้ามิยาตะแพ้ อิปโป้ก็ต้องสู้กับอานี่ แต่อิปโป้มั่นใจมากกว่าว่ามิยาตะต้องชนะแน่ๆ ขณะเดียวกันมิยาตะก็วิ่งอยู่ แต่วิ่งเท่าไหร่เหงื่อก็ไม่ยอมออกเลย วันชั่งน้ำหนักได้มาถึงมิยาตะผ่านเกณฑ์ไปได้ เขาบอกให้อานี่กับผู้จัดการหางานใหม่ได้เลย เพราะคนที่ชนะจะเป็นเขาเท่านั้น วันชกได้มาถึงโซนเอเชียมิยาตะไปมาหมดแล้ว ที่ทำก็เพื่อปิดช่องว่าง ระหว่างเขากับอิปโป้และตอนนี้มันก็ใกล้เต็มทีแล้วมิยาตะเดินขึ้นเวที สาวๆก็กรี๊ดกันเต็ม แต่มีอยู่คนหนึ่งที่กรี๊ดดังกว่าใครอิปโป้นั่นเอง อานี่ก็เดินขึ้นเวทีแบบหล่อเท่ อานี่ตั้งใจจะปิดเกมให้เร็ว เพราะมิยาตะหมดแรงกับการล้มหนักมามาก มิยาตะก็จะศึกษาอานี่ก่อน การชกเริ่มขึ้น อานี่ปล่อยหมัดแยบแบบรัวๆ และเป็นหมัดที่เร็วมาก หมัดขวาที่ตามมาก็ยังหนักหน่วงอีก มิยาตะจะโดนไล่จนติดเชือก อานี่ออกหมัดกดดันไม่ยั้ง ตอนนั้นเองที่มิยาตะปล่อยหมัดสวนกลับไป อานี่และคนดูงงกันหมด พอต่อยอีกทีมิยาตะก็หลบออกไปได้แล้ว ดูเหมือนอานี่จะเจอของแข็งเข้าให้แล้ว อานี่เพิ่มระดับความเร็วเข้าไปอีก มิยาตะโดนไล่เข้ามุมอีกครั้ง จะโยกหลบก็โดนอานี่อ่านทางออก มิยาตะบอกกับตัวเองว่าเขาดูเชิงมามากพอแล้ว มิยาตะปล่อยหมัดสวนต่อเนื่อง อานี่ทำอะไรไม่ได้เลย มิยาตะกลับมาเป็นต่ออีกครั้ง ทั้งสองกลับมาตั้งการ์ดใหม่ มิยาตะลดการ์ดลง ท่านี้เป็นการเพิ่มพลังไปที่หมัดหน้า ทั้งคู่ขยับพร้อมกัน อานี่ปล่อยหมัดซ้ายออกมา มิยาตะหลบแล้ว เคาน์เตอร์จนอานี่ down อานี่ลุกขึ้นมาเตรียมชก แต่ละครั้งก็ดังซะก่อน พ่อมิยาตะบอกให้มิยาตะไล่บี้ให้ได้ ทางอานี่ก็ไม่ได้น้อยหน้า ตอนที่โดนหมัดเคาน์เตอร์ มิยาตะเองก็โดนไปเหมือนกัน ยกที่ 2 เริ่มขึ้น มิยาตะเดินไล่ทันที อานี่ออกหมัดซ้ายเหมือนเดิม มิยาตะกะเวลาไว้พอดี เขาปล่อยหมัดเคาน์เตอร์อีกครั้งตรึมมิยาตะโดนหมัดไปเต็มๆทำเอา down ไปเลย มิยาตะคิดว่าตัวเองออกหมัดพลาด เขาลุกขึ้นมาอีกครั้ง คนที่นั่งดูจะรู้ดีว่าอานี่จงใจ แต่คนที่เป็นคนชกจะคิดว่าตัวเองแค่พลาดไปเท่านั้น นั่นทำให้มิยาตะยังคงทำแบบเดิม มิยาตะหาช่องแล้วเคาน์เตอร์ ตอนนั้นเองที่อานี่กันโดยวิธีเปลี่ยนหมัด จากนั้นหมัดขวาก็เข้าเต็มๆหน้ามิยาตะ มิยาตะ down อีกครั้ง นี่อาจจะเป็น บัดดี้คอร์สก็ได้ มิยาตะเจ็บใจมากที่หมัดของเขาถูกทำลายลง มิยาตะหยิบฟันยางลุกขึ้นมาอีกครั้ง กรรมการให้ชกต่อได้ ยกนี้เหลือเวลา 20 วิ มิยาตะต้องทนให้ได้ อานี่บุกใส่ทันที มิยาตะพยายามสวนกลับไป แต่ก็โดนคืนมาเยอะ จนเวลาเหลือแค่1วิ มิยาตะล้มก่อนที่ระฆังจะดัง แต่โชคดีที่กรรมการบอกว่าเป็นการลื่น เล่นเอาคนดูหยุดหายใจไปเลย อิปโป้วิญญาณก็ออกจากร่างไปเรียบร้อยแล้ว ทากามุระดูก็รู้ว่ามิยาตะอยู่ได้เพราะความโกรธที่ทำก็เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง ผู้จัดการของอานี่เอาแต่ดูถูกมิยาตะ แต่ตัวอานี่ไม่ใช่ อานี่ขู่ว่าถ้าดูถูกมิยาตะอีก เขาจะไม่ชกให้ผู้จัดการอีกแล้ว เพราะมิยาตะเป็นคนที่ใจสู้ที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา เขานับถือมิยาตะมาก ฝั่งมิยาตะเองก็ต้องปรับตัว เขาจะเอาแรงสวิงเข้าช่วย ที่เหลือก็อยู่ที่โชค พอที่ยินก็บอกให้ฟัง ตลอดชีวิตการชกมวยของเขา เขาเพิ่งมารู้ว่าการชกมวยไม่มีคำว่าโชคช่วย สิ่งที่ต้องทำคือไม่ยอมแพ้ พยายามให้ถึงที่สุด แล้วปาฏิหาริย์จะมาเอง ยกที่ 3 ก็ได้เริ่มขึ้น ทั้งคู่ยืนดูเชิงกัน มิยาตะเป็นคนเปิดก่อน อันนี้เองก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ทั้งสองเข้าแลกหมัดกัน ผลัดกันโดนไปโดนมา มิยาตะยังไม่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บดี อานี่ปล่อยหมัดซ้ายมิยาตะก็เคาน์เตอร์ ตอนนั้นเองที่อานี่ดึงหมัดกลับมิยาตะหลบได้ แต่อีกหมัดหนึ่งก็โดนเข้าลำตัวเต็มๆ หมัดนี้ทำเอามิยาตะแย่เหมือนกัน จากนั้นอานี่ก็ซัดเข้ารัวๆ เขาจะปิดฉากแล้ว แต่มิยาตะก็ยังทนได้ มิยาตะต่อยกลับมา แต่หมัดมันเบามากๆ นี่ไม่ใช่แค่สปิริต แต่มันคือการรักษาสัญญาที่มีไว้ให้กับอิปโป้ อานี่จะซัดอีกครั้ง แต่ละครั้งก็หมดยกก่อน ผู้จัดการก็ยังคงพูดเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนเดิม อานี่ตัดสินใจไล่ผู้จัดการของเขาออก เขาไม่อยากทำงานกับคนที่ไม่เห็นค่านักมวย ด้านมิยาตะก็ทำใจ เขาขอแค่หมัดเดียว หมัดสุดท้ายเท่านั้น ยกที่ 4 เริ่มขึ้น มิยาตะควักมือเรียกอานี่ อานี่ก็ตอบรับคำท้า อานี่ไล่มิยาตะต่อเนื่อง มิยาตะมีโดนบ้าง แล้วจังหวะนี้ก็มาถึงมิยาตะเคาน์เตอร์หมัดซ้ายของอานี่ แต่ก็โดนบล็อกไว้ด้วย buddy cross มิยาตะกัดฟัน ส่งแรงจากทั้งตัวมา อานี่กระเด็นติดพื้นไปเลย การเริ่มนับ มิยาตะและทุกคนภาวนาให้อานี่ลุกไม่ขึ้น แต่ก็ต้องอึ้งเพราะอานี่ลุกขึ้นมาได้ หมัดเมื่อกี้เป็นหมัดที่ดีที่สุดของมิยาตะแล้ว ไม่ทันไร อานี่ก็ล้มลงไป เขาฝืนลุกขึ้นมา แต่ก็ได้แค่นั้นแหละ แชมป์ OBPS คนใหม่ก็ได้กำเนิดขึ้นมาแล้ว มิยาตะเดินไปรับเข็มขัดด้วยตัวเอง แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มิยาตะแสดงท่าทางแบบอื่นให้เห็น วันนี้เป็นวันที่อิปโป้ได้เป้าหมายใหม่ นั่นก็คือไล่ตามมิยาตะอีกครั้ง หลังจากชกเสร็จฟูจิก็มาหาพ่อมิยาตะ ตอนนี้ผู้จัดการทิ้งอานี่ไปแล้ว เพราะอานี่นั้นหมดประโยชน์ ทุกคนเดินออกไปหมด เหลือแต่มิยาตะที่ยืนคุยอยู่กับอานี่ อานี่ยังไม่กลับ ถ้าเขายังไม่ได้รู้ว่าอะไรที่ทำให้มิยาตะทนได้ขนาดนั้น คำตอบก็คือแรงปรารถนาที่แรงกล้า อานี่ที่ได้ยินก็ขำออกมา เขามอบหมวกให้มิยาตะและทั้งสองก็จากกัน พวกแก๊งมาวัดกำลังเดินกลับบ้านกัน ต่อไปเป็นคิวของทากามูระ ตัดมาที่ฟูจิหนังสือมวยถูกตีพิมพ์ออก แชมป์เฟเธอร์เวทญี่ปุ่นอิปโป้กำลังมาแรงมาก มิยาตะแชมป์ OBPS ก็ไม่น้อยหน้า ได้ทากามูระที่ชกไปก็เอาซะเดือดจัด ทากามูระกำลังเข้าสู่เวทีโลกแล้ว แล้วก็น่าติดตามมากๆ ดาเตต้องเจอกับริคาโดเมอร์ติเนสแชมป์เฟเธอร์เวทโลก ส่วนตัวอิปโป้เชียร์ดาเตอยู่แล้ว แล้วภาพก็เล่าถึงตอนที่อิปโป้ชกกับดาเตจะไม่ขอเล่า เพราะเราเคยเล่าไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ สถิติของริคาโดคือชก 62 ชนะ 62 ชนะน็อก 58 ครั้ง เป็นสถิติที่น่ากลัวมาก แล้วอีกอย่างดาเตเคยแพ้ให้กับริคาโดมาแล้วด้วย บาดแผลบนใบหน้าก็ได้มาจากชายคนนี้นี่แหละ การที่มาชกกับคนที่เคยแพ้ต้องกดดันเป็นธรรมดา แต่ทุกคนก็เชื่อว่าดาเตต้องทำได้ ถ้าทำได้ขึ้นมาก็จะเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อิปโป้เองก็อยากจะรู้ว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเป็นยังไง เหมาะเจาะพอดีตาแก่เดินมาบอกว่าริคาโดกำลังจะมาญี่ปุ่น และเขาต้องลงนวมกับแชมป์เฟเธอร์เวทญี่ปุ่นนั่นก็คืออิปโป้นั่นเอง ถึงจะรู้อยู่แล้วว่าสู้ไม่ได้ แต่เป็นการศึกษาที่ดี อิปโป้ออกเรือไปกับอุเมซาวะ ทั้งสองได้ยืนคุยกัน อุเมซาวะเปรียบเทียบ 62 กับ 13 ต่างกัน ประมาณ 5 เท่า ให้อิปโป้คิดว่าต้องเจอกับตัวเอง 5 คน แต่ถึงจะคิดอย่างนั้นมันก็เละอยู่ดี ขอแค่ทำเต็มที่ก็พอ และแล้วริคาโดก็มาถึงญี่ปุ่น อิปโป้เองก็เตรียมตัวออกเดินทาง ทากามุระบอกว่าขอแค่สักหมัดก็ยังดี ระหว่างนั่งรถไปกับตาแก อิปโป้ก็ได้คิดเรื่องการชกไม่เลิก เขาต้องเดินหน้าให้เต็มที่ อิปโป้มาถึงที่แล้ว ฟูจิออกมารับถึงข้างหน้า ตอนนี้คนที่สองกำลังชกกับริคาโดอยู่ แต่มันก็ง่ายดายไปหมด ทั้งที่ริคาโดยังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำ แล้วก็มาถึงรอบของอิปโป้หลังจากชนหมัดเสร็จอิปโป้ก็พุ่งเข้าใส่ทันที อิปโป้ใช้หมัดล็อกและโยกเข้าด้านข้าง และริคาโดก็อ่านออกแล้วตั้งรับได้ อิปโป้เริ่มโยกลำตัว ซ้ายขวา หมัด 1-2 ทำงาน แต่ก็โดนริคาโดสกัดอย่างง่ายดายอิปโป้โดนหมัดแยบของริคาโดรัวๆแต่แกที่ดูอยู่ก็รู้ไม่มีใครหลบหมัดแบบนี้ได้หรอก ปกติคนเราจะบิดไหล่เพื่อเสริมแรง แต่ริคาโดปล่อยหมัดแยบสั้นๆ เส้นทางของหมัดมองออกได้ยากมาก แล้วการจะทำแบบนี้ต้องมีประสบการณ์ที่สูงมากๆเหมือนกัน อิปโป้เลือกที่จะเลิกหลบ เขาจะบล็อกและเข้าไปใกล้ๆ อิปโป้ทำได้สำเร็จ เข้ามาได้ใกล้มากและจากการใช้เดมซี่โลน่าจะเป็นท่าที่ริคาโดเดาทางยากที่สุดแล้ว แต่มันกลับกันเลยริคาโดใช้แค่หมัดแยบก็ต่อยโดนอิปโป้ทั้งหมด อิปโป้ถึงกับยืนนิ่งไปเลยริคาโดเลิกซ้อมแค่นี้ แต่แกขึ้นไปรับตัวอิปโป้ แต่อิปโป้ตอนนี้ไม่มีสติแล้ว แต่แกรู้ทันทีว่าริคาโดปกป้องอิปโป้อยู่ ถ้าโดนน็อกต่อหน้าสื่อคงไม่ดี โค้ชกับตัวริคาโดตกใจนิดหน่อยที่อิปโป้กล้าใช้เดมซี่โลต่อหน้าเขา พออิปโป้กลับไปถึงบ้านก็เจอกับหน้าตัวเองที่บวมเป็นตูดชินจัง เป็นแค่หมัดแยบแท้ๆแต่ช่างรุนแรงจริงๆ ข่าวถูกตีพิมพ์ในวันถัดมา แก๊งมาวัดที่ได้อ่านก็ไม่พอใจไล่ให้อิปโป้ไปขอโทษดาเตะซะ อิปโป้เดินมาด้วยความเซ็ง พอมาถึงยิมก็แอบส่องกระจกดู ดาเตะกำลังลงนวมกับมิยาตะอยู่ ดาเตะตอนนี้เก่งขึ้นเป็นคนละคนเลย มิยาตะต่อยไม่โดนดาเตะเลย แถมโดนดาเตะน็อกในหมัดเดียว เพื่อนกันเหมือนกันเป๊ะ มิยาตะเดินออกมาข้างนอก ก็ต้องมาเจอกับอิปโป้ทั้งสองคุยกัน ถึงแม้จะมีตำแหน่งอยู่ แต่โลกนี้มันกว้างมาก พวกเขาไม่เทียบไม่ติดเลย วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ 69live.com แอปนี้มี stream สาวสวย ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำ สามารถเข้าไปคุย หรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอะสมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีด้วยนะครับ 69live.com หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่ ก็จบแล้วนะครับสำหรับก้าวแรกของสังเวียนภาคที่ 2 ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่